โดนไล่ไม่โดนไล่คืนนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับบาเยิร์นเอาแน่ครับจะเชือดโทมัสทูเคิลจริงๆทันทีเลยหากตกรอบ UCL คืนนี้ครับ รายงานข่าวจากสกายเยอรมันครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเตรียมแผนการไล่ออกโทมัสทูเคิลเอาไว้แล้วหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของลาซิโอคืนนี้ เพราะว่าบาเยิร์นครับจะเปิดสนามอาริอันส์อารีนาเพื่อแก้แค้นลาซิโอสโมสรจากอิตาลีในเกม 2 รอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากเกมแรกบุกไปแพ้ที่สตาดิโอโอลิมปิโกกรุงโรมา0-1 ทางสื่ออย่างสกายเยอรมันนะครับยืนยันข้อมูลที่เคยรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะแยกทางกับโทมัสทูเคิลทันทีหากตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าผลการแข่งขันนั้นจะออกมาเป็นยังไงก็ตามเพราะจะสามารถยืนยันความล้มเหลวของทีมในฤดูกาล 2023-2024 ได้ทันที สถานการณ์ปัจจุบันในบุนเดสลีกาเนี่ยบาเยิร์นก็บุกไปเสมอกับไฟบวกล่าสุดเมื่อวันศุกร์ครับ2-2 ทำให้ตามหลังห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมจ่าฝูงเพิ่มเป็น 10 คะแนนแล้วครับโอกาสที่ถาดแชมป์ซีซั่นนี้จะหลุดมือมีสูงมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ก่อนหน้านี้บาเยิร์นประกาศการแยกทางกับโทมัสทูเคิลหลังจบฤดูกาลนี้ไปแล้วและเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างชาบี้อลอนโซกุนซือของห้างยาเลเวอร์คูเซ่นก็ต้องรอให้ซีซั่นนี้จบลงซะก่อนนะครับดังนั้นหากจำเป็นต้องปลดทูเคิลอย่างกระทันหันเนี่ยสโมสรก็อาจจะพิจารณาโค้ชชั่วคราวมาคุมทีมจนจบฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับผม จืดไปเลยนะครับโทมัสทูเคิลคืนนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าจะหมู่หรือจ่าจริงๆนะครับถ้าแพ้แล้วก็ตกรอบโดนน้ำมือของลาซิโอเนี่ยอาจจะไปเลยก็ได้ครับสำหรับโทมัสทูเคิลครับอาจจะโดนเด้งเลยนะบาเยิร์นอาจจะไม่รอจนถึงจบฤดูกาลนี้นะครับผมโอ้โหน่าสนใจมากๆเลย ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ สถานการณ์ของโทมัสทูเคิล เดี๋ยวคืนนี้ครับรู้กันนะครับจะเข้ารอบหรือตกรอบสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเจอลาซิโอนะครับผมจัดไปให้ไปรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะ